ติดตามลุยชนข่าวกันต่อครับคุณผู้ชมและช่วงนี้ช่วงท้ายของรายการก่อนจะไปดูข่าวกันต่อวันนี้ในรายการเรามีแขกรับเชิญคนพิเศษ คนสำคัญมากๆเลยมาร่วมรายการแล้วก็มาเล่าข่าวกับเราด้วย ต้อนรับแขกรับเชิญคนนี้เลยฮะสวัสดีครับ คุณจิตดีศรีดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยว ป้ายไฟมีไหมป้ายไฟมีไหม ขอป้ายไฟด้วย
เอาอาหารไดเอทแทนได้ไหม
นี่มาแซวอย่างนี้ได้ยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
คุณ วันนี้เชิญคุณจิตดีศรีดีคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
มาอยู่บ้านหลังเดียวกัน
ถูกต้อง
แล้วก็วันนี้เนี่ยเอาจริงคุณจิตดีเองเนี่ยเราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ
2 ปีกว่า
2 ปีกว่าแทบจะไม่ได้เจอกันเลยแล้วเขาก็คิดว่าเราตีกัน
ใช่ ทะเลาะกัน
นี่ฮะ จริงๆก็ไม่ค่อยถูกกันนะเนาะ
ไม่ค่อยถูก ไม่ค่อยชอบขี้หน้าเท่าไหร่
วันนี้คุณผู้ชมฮะคุณจิตดีมาที่นี่จริงๆต้องมีที่ไปที่มา
ค่ะ ใช่
บอกคุณผู้ชมก่อนไหนแนะนำก่อนสิว่าเดี๋ยวคนดูทางช่อง 8 เขาเธอต้องย้ำเลขให้ถูกนะ
ค่ะ ช่อง 8
กด
ที่นี่ของจริง
ค่ะ เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ
ข่าวช่อง 8 ที่นี่ของจริง
นี่
วันนี้จิตดีเดี๋ยวเธอมีภารกิจที่ช่อง 8
ใช่ค่ะแน่นอนนะคะภารกิจที่ได้รับมอบหมายแน่นอนว่าพบกันในรายการข่าวใหญ่ค่ะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตอนเวลา 11 นาฬิกาจนถึง 13 นาฬิกาส่วนเสาร์อาทิตย์นะคะ มาเร็วนิดหนึ่ง 10 โมงครึ่งจนถึงเที่ยงครึ่งค่ะ
เพราะฉะนั้นเจอกับจิตดีอย่างยาวนานแล้วก็ต่อเนื่องเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะแต่วันนี้ไหนๆก็ไม่ได้เจอกันแล้วไหนๆมาอยู่ในลุยชนข่าวเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันต้องแบบให้มันเหมือนกับสมัยก่อนนะที่เราอ่านข่าวด้วยกันนะจำได้ป่ะเธอจำได้ป่ะ
โอ้ จำได้ที่ค่ะ
ที่ฉันชอบบอกว่าเธอมีเอกลักษณ์พิเศษคือ
ค่ะ
ไม่ใช่
อะไร
แขน
<laughs>